สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่ 17 เมษายน 2566 นะครับสำหรับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับพูดง่ายๆก็คือเลขเวียดนามนั่นแหละ ปกติจะออกทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเย็น 18.00 น. ถึง 18.30 น.นะครับของวันที่ 17 เมษายน 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำสิ่งดีๆนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ้าววันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็จะมีเลขมาให้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับจดไปนะครับจดเอาทุกตัวนะเอาไปเทียบดูนะครับออกเวลา 18.00 น. คือ 6 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับ วันที่ 17 นะครับวันนี้วันจันทร์วันจันทร์ เมษายน 2566 ฮานอยปกตินะครับ 6 โมงเย็นเด่น 3 4 5 เน้นที่ 3 นะครับ 3 6 6 3 นะครับจดไปนะ 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 3 1 1 3อ๋อไม่ถึง 3 1 3 0 0 3 นะครับลืมไป 4 นะครับ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 นะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์นะครับให้เลขมันเข้าให้เลขมันเดินดีนะครับให้เลขมันเด้งเด้งนะครับให้ดวงทุกๆคนดีสมพงกันนะครับเขาเรียกว่าศีลเสมอกันระหว่างผู้ให้กับผู้รับนะครับจะได้เฮงเฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับจดไปนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพสีวิสชาตินังทิปมันตาคตังวิยยนาสติวิสังโคลังเสตัญจปีปริสยังเขตมหิตปทะสัพพทาทัพพปานีนังสัพพสุปีปริตันตัมปนามเห สัพพสีวิสชาตินังทิปมันตาคตังวิยยนาสติวิสังโคลังเสตัญจปีปริสยังเขตมหิตปทะสัพพทาทัพพปานีนังสัพพสุปีปริตันตัมปนามเห สัพพสีวิสัยคตินังทิปมันตากตังวิยโยนาเสติวิสังกุลังเสสัญจปีปริสยังเวตมิทัปตะทัปตาสัพพปานินังสัพพโสปีปริสันตัมปนามเห ได้3จบก็พอแล้ว3รอบก็พอแล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้เฮงๆๆนะครับเรียกเงินเรียกทองมานะครับสวัสดีครับ